เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเซตสกิลคอมโบที่ถึกที่สุดในเกม Free Fire นะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเซตสกิลคอมโบเอาไว้ไต่ลงไต่ rank ไว้แบกทีมแบกเพื่อนนะก็ต้องเซตนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสกิลคอมโบนะครับและจะมาแนะนำแต่ละตัวนะครับว่ามีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะครับคนดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเซตสกิลตัวละครนะครับว่าผมใช้ตัวอะไรกันบ้างนะ มากดมาที่สกิลตัวละครนะ อันนี้ก็จะเป็นเซตตัวละครนะคนดูที่ผมจะมาใช้ในคลิปนี้นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีแต่คำว่าโล่นะเออโคตรโหดเซตนี้มาเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวของอันโตนิโอนะครับคนดูตัวนี้นะครับมีประโยชน์อย่างไรตัวนี้ก็นะครับก็จะได้รับค่าโล่ ยี่สิบ หน่วยเมื่อเริ่มเกมนะครับเออลิ้นพันเลยอ่ะเออมาตัวต่อมาก็จะเป็นซานินะตัวนี้มีประโยชน์อย่างไรตัวนี้นะครับเมื่อกดใช้สกิลนะเราจะได้รับค่าโล่ สามสิบ หน่วยทันทีนะคนดูตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของลูกูเอต้านะครับตัวนี้นะครับเมื่อสังหารศัตรูได้หนึ่งคนจะได้รับโล่ สิบห้า หน่วยนะครับสูงสุด สี่สิบห้า หน่วยนะครับคือเราต้องสังหาร สาม คนนะถึงจะได้โล่ สี่สิบห้า หน่วยนะและเซตสกิลกดใช้ผมว่าเอาตัวของเชนไปนะครับสกิลนี้ก็เมื่อเวลาเรากดใช้จะได้รับโล่ชั่วคราวนะครับห้าสิบ หน่วยนะครับเออบอกได้คำเดียวว่าเซตนี้กดทีเกาะเต็มหลอดนะคนดูโอเคจะเป็นยังไงนะครับเซตนี้จะโหดจะโกงจะเกรียนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าคนดูใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เติมเกมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็โดดมาที่เขตบิมาวาสกินะครับคนดูมาโดดมาแล้วก็ฟาร์มปืนกันเลยนะครับรู้สึกว่าเมืองนี้น่าจะมีคนว่ะดูดิเฮ้ยโอ้โหเราได้ปืนดีนะคนดู เอ ซี เอ้ยข้างหน้าแปะนี่ไงเรียบร้อยแล้วมายืนอะไรบนหลังคาล่ะครับไอ้น้องโดนผมยิงหัวไปแบบชิวๆนะถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับคุณดูเราได้ เอ ซี แปดสิบ มานะครับเป็นปืนที่ได้ทำการ buff มาใหม่นะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบเล่นปืนนี้นะครับใน patch นี้นะก็บอกได้คำเดียวว่าโคตรโกงเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะคนดูเมื่อกี้เหมือนผมเห็นแวบๆนะและข้างบนก็จะมีคนชุบวงอยู่นะครับคนดูโอเคจังหวะนี้เหมือนไม่รู้ว่าศัตรูหนีไปแล้วหรือยังนะคนดูเดี๋ยวรอดักอ่าเอ้ยไม่เจอว่ะเขาน่าจะหนีไปแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราเล่นหามุมสูงเอ้ยเจอแล้วนี่ไงมาดิมาดินี่ไงเจ็บจัดจังหวะนี้เราต้องวิ่งล่อมาดิครับเรียบร้อยเจอ เอ ซี แปดสิบ ไปนะอันนี้คือขนาดผมไม่ได้ใส่ตัวของอ่าเซตเจาะเกาะนะสังเกตได้ว่า ขนาดไม่ได้ใส่คอมโบเจาะเกาะนะ ยิงทีแปดสิบ เก้าสิบ ถ้าใส่นี่คือดอกละร้อยสามสิบนะคนดู
Double kill.
อ่าสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับผมมีโล่อยู่ที่ห้าสิบหน่วยนะครับก็สังหารมาสองคนนะครับเป็นเซต skill ตัวของลูกูเอต้านะครับคนดูจะได้รับคาโร่สิบห้าหน่วยนะครับเมื่อสังหารศัตรูหนึ่งคนนะครับ โอเคแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะโอเคเอ้ยเพื่อนเรายิงได้สวยจัดว่ะคนดู โอเคเราฟาร์มของไปเรื่อยๆนะตอนนี้คือมีแค่เกาะหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าหมวกก็ถือว่าโอเคอยู่นะขาดแค่เกาะนะคนดูเราจะวิ่งฟาร์มหากงหาเกาะไปก่อนเพราะว่าเกาะหนึ่งนี่คือเราอาจจะโดน เอ ซี แปดสิบด้วยกันนะครับยิงเปิดสองเม็ดอาจจะหลับได้นะเออไม่น่าจะหลับนะคนดูดูดิผมเล่นเซตถึกที่สุดในเกม Free Fire มันจะหลับได้ไงอะครับเพราะว่าตอนนี้นะไคลอสได้ทำการ nerf มานะครับคนดูเออก็ไคลอสได้ทำการถูก nerf มานะครับมันใช้ได้ไม่นานมากนักก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะคนดู สำหรับไคลอสใน patch นี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะและเหมือนจะผมจะเห็นคนมาดิเรียบร้อยจังหวะนี้ก็หวานเจี๊ยบนะเมื่อกี้เหมือนเพื่อนผมจะได้ทำการเปิดจุดนะสวยจัดเลยเพื่อนโอเค
Triple kill.
เฮ้ย อืมฟาร์มของเมืองนี้เอ้ยนี่เราได้ตัวเปิดโดนมาแล้วก็เปิดโดนไปนะคุณดูดูดิ ตอนนี้ผมได้มาสามคิวแล้วว่ะมาฟาร์มของแบบยาวๆไปนะเดี๋ยวซื้อเกาะดีกว่าคุณดูซื้อเกาะสามแล้วก็กล่องเสริมกงเสริมเกาะไหมพร้อมนะ แล้วเพราะว่าเราพร้อมที่จะปะทะอยู่แล้วนะคุณดูเซตนี้นะครับก็จะเป็นเซตอ่าแบบสายถึกนะแล้วว่าแล้วก็เป็นเซตที่แบบต่อต้าน สองหนึ่ง สี่หนึ่งอะไรอย่างนี้เฮ้ยสี่หนึ่งอาจจะไม่ไหวนะเพราะว่า โดนแบบพวกลุมอะไรอย่างนี้นะถ้ามาทีละคนอาจจะได้นะ มาโหลดมาที่หอดูดาวเฮ้ยเหมือนจะมีคนหรือเปล่านะคนดูเหมือนจะมีแท่นกันเอ้ยข้างหน้าอ่าแล้วมานั่งจู่จีอะไรกันตรงนี้เรียบร้อยดีครับไอ้หนุ่ม มันมานั่งทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ยคนดูดูดิ จังหวะนี้ผมก็หลอยหลอยหลอยเรียบร้อยแตกสองเฮ้ยผมได้คิวฟรีว่ะคนดูดูดิเฮ้ยมันมานั่งเมื่อกี้มันมันเล่นอะไรกันตรงนั้นอ่ะ เองแจกคิวให้พี่อะน้องชายสวยดิ
Dominating.
ได้คิวมาสองคิวแบบฟรีๆนะคนดูเฮ้ยนี่มันเล่นโทก้อนว่ะ อืมตอนนี้คือเราอยากได้คาถามากเลยนะคนดูผมอยากได้อยากได้คาถานี่ว่ะที่มันวาร์ปได้อะมันชื่อคาถาอะไรนะคนดูจำไม่ได้ละใครคิดไอ้ใครจำชื่อได้ก็คอมเมนต์กันบอกใต้คลิปได้นะคนดูผมลืมชื่อมาแล้วมันคือคาถาอะไรไม่รู้นะ มาเมืองนี้ไม่น่าจะมีคนแล้วว่ะคนดูเดี๋ยวเราไปเมืองข้างหน้าดีกว่านะเหมือนเพื่อนเราเบอร์สามตรงบีมาวาสกิจะมีคนหรือเปล่านะ อ่าเพื่อนเราดาวไปคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกันเลยดีกว่าตอนนี้คือแบบพร้อมบวกพร้อมปะทะ พร้อมกดเกาะนะเออ มาตอนนี้ผมได้มาห้าคิวแล้วคุณดู คนเหลือสามสิบเก้าเอ้ยเพิ่มมาเป็นสี่สิบคนแล้วว่ะ ผมว่าน่าจะมีคนนะเมืองข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวแวะกิน H ก่อนนะคุณดูเพื่อฟาร์มก็เรียกว่ากินไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกมา มีคนหรือเปล่าแถวนี้จะมีคนหรือเปล่าเฮ้ยอ่าแล้วเหมือนผมจะเห็นคนว่าคนดูข้างหน้า sense ผมมันบอก sense ผมมันบอกจังหวะนี้เฮ้ยมันวิ่งไปสองคนแปะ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 เรียบร้อยดาวดาวดาวมาดิมาดิซ้ำซ้ำมาดูอุ้ยมีเพื่อนมัน ตอนนี้เรามีปืนบอมยัดไปสองเม็ดมาดิ มาดิ มันหนีทันเฮ้ยมันแปลงเป็นตัวอะไรอะลิงอะโอ้โหคนดูเรียบร้อยว่ะเมื่อกี้ผมซ้ำไม่ได้นะเออมีเพื่อนมาชุบก็เลยแบบฟรีเลยนะครับปล่อยฟรีเลยนะเขาน่าจะหนีไปแล้วนะคนดู เสียดายจัดเลยเฮ้ยอ่าเหมือนจะอยู่บนบ้าน L หนึ่งคนนะ จังหวะนี้เราต้องขึ้นมุมสูงนะคนดูเพื่อเราจะได้เปรียบในการยิงนะเออก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคโนงเทคนิคอ่าเอ้ยไม่น่าจะอยู่แล้วนะคนดู น่าจะไปแล้วล่ะน่าจะดูทรงแล้ว ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคนดูเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะและเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะคนดูดูดิ เหมือนจะมีคนอยู่ตรงอ่าบ้าน L นะเออ แต่ว่านี้เฮ้ยมีใครเปิดโดนอะไรแถวนี้ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเบอร์หนึ่งเราโดน เผยเพื่อนเราวิ่งไปยังไงอย่างนั้นก็เรียบร้อยดีครับ มันน่าจะเล่นปืนฟาร์มาสนะคนดูเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเป็นฟาร์มาสและจังหวะนี้แปะโอ้โหคนดูดูดิเลือดน่าจะเหลือหนึ่งนะเมื่อกี้โคตรแรงโอ้โหโดนไปร้อยเก้ากับเก้าสิบก็เป็นร้อยเก้าสิบเก้า โคตรแรงผมก็ซ้ำเลยนี่ไง เอ ซี แปดสิบอัตราการยิงหนึ่ง damage สองโคตรโหดแป้งเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันเลยดีกว่านะครับคุณดูตอนนี้คนเหลือสามสิบน่าจะประมาณกลางกลางเกมแล้ว เฮ้ย บ้านเขียวมีคนหรือเปล่า ถ้าเราลงแรงเฮ้ยจังหวะนี้มีคนมีคน นี่ไงเรียบร้อยดาวคุณดูสวยซ้ำเลยนะ ถ้าเราลงแรงนะคุณดูลืมบอกไปว่าเวลาเราลงแรงนะเราก็ต้องระมัดระวังทุกสี่ทิศทางนะคุณดูเพราะว่าเราจะโดนยิงต่อเออจะโดนยิงได้ทุกเมื่อนะผมเคยเจอแล้วแม่งผมนึกว่าเมืองนั้นแม่งไม่มีคนแต่แม่งมีคนเฉย
Unstoppable!
เออกำลังยิงแบบฟรีๆนะแบบมีคนได้ไงอ่ะคุณดูดูดิ โหเรียบร้อยเลยหวานเจี๊ยบเลยเกมนั้นเฮ้ยเราได้เก็บเสียงโอเคสวยเลยนะครับสำหรับเก็บเสียงนะจะได้เพิ่มความนิ่งให้กับเราไม่รู้นะคุณดูสำหรับผมรู้สึกว่าเวลาผมใส่เก็บเสียงผมจะทำให้ผมยิงหัวง่ายขึ้นคือใครคิดว่าใครเป็นเหมือนผมก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะคุณดูเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่าคุณดูอ่าเหมือนจะมีคนยิงกันนะเฮ้ยแล้วใครมายืนใครมายืนตรงนี้อะครับไอ้น้องชายซ้ำดิรออะไร
Rampage!
สวยไม่ค่อยมีคนเล่นไคลอสแล้วนะครับคนดู patch นี้นะที่ผมเจอมานะส่วนมากก็จะมีแต่อ่ามาโลโมโคอะไรอย่างงี้นะที่เขาเล่นกันและเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราไปล้อดักเลยดีกว่าเฮ้ยศพนี้ขอฟาร์มของก่อนมียงมียาหรือเปล่าเฮ้ย เหมือนจะเจอของดีว่ะดูเกาะซีว่าโอ้โหสวยจัดเราไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับนี่เราได้เกาะสี่มาแล้ว โอเค นี่ก็ใช้เกาะสี่มานะไปเดี๋ยวเราเข้าวงกันเลยดีกว่านะคนดู เราห่างวงเยอะเกินนะถ้าห่างมากๆนี่ late game นี่อาจจะหลับได้นะเซต skill กันมงกันหมอกนี่คือเอาไม่อยู่นะหมอกโคตรแรงนะครับคนดู patch นี้ มา เกมนี้เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับคนดูฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะสำหรับน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องพี่เป็นครั้งแรกนะเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนเก็บ airdrop ว่ะเมื่อกี้เห็นแบบๆโอ้ยยิงเพื่อนเรามาดิโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยนะคนดูรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะเจ็บแล้วนะผมยิงเม็ดเดียวหลับเลยอะโคตรโหด เออแล้วมันไอ้ข้างล่างนี่มันคืออะไรอะคนดูไอ้ตรงเท้าผมเนี่ยมันคือสีเหลืองๆเนี่ยมันคืออะไรอะ ใครรู้คอมเมนต์ก็มาบอกใต้คลิปหน่อยนะคนดูผมไม่รู้จริงๆนะมันคือ buff อะไรหรือเปล่านะคนดูเพราะว่าผมก็เก็บไอ้ตรงที่มันขึ้นตามลงตามเหรียญแล้วมันก็ได้ไอ้ตัวนี้มานะผมไม่รู้ว่ามันเป็นอ่า buff อะไรหรือเปล่าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะคนดูไปเดี๋ยวเรารีบเข้าวงเลยดีกว่านะตอนนี้วงแบบบีบค่อนข้างจะแรงแล้วนะโอเค ขับรถแลมโบ กินี่อันนี้มันรถอะไรเนี่ยสปงสปอร์ตปะเนี่ยไป โอเคคนก็เหลือสิบกว่าคนแล้วนะคุณดูตอนนี้วงบีบแบบเล็กๆแล้วนะ เฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนเหยียบอะไรเนี่ยคงจักอะไรหรือเปล่า นารูโตงนารูโตะ มาดิ ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีคนหรือเปล่านะคุณดู หลบหลังหินก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราโดนยิงจากจุดไหนวะเอ้ยผมโดนน้องดูอุ้ยเกือบหลับนะโดน snipe นี่แล้วก็ปล่อยหนอนเลยโอ้โหแล้วติ๊กตรงติ๊กตอกแจ้งเตือนอีกโอ้โหลืมปิดการแจ้งเตือนนะจังหวะนี้อุ้ยเจ็บจัดคนดูไอตัวนั้นมันเจ็บมากนะถ้าเราไม่มีเซตถึกนี่เราอาจจะตุยได้แล้วนะครับดูนี่ก็นี่เลยยัดปืนไฟไปน่าจะตายนะคนดู บึ้ม นี่ไงเรียบร้อยปืนไฟผมโคตรโหด อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่บนไอ้บนบ้านนะคนดูเมื่อกี้เหมือนเห็นเขาวิ่งไปอยู่นะ ตอนนี้วงก็เริ่มบีบแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องพันยาแล้วก็รีบเข้าวงกันเลยดีกว่าคนดูตอนนี้คือโคตรเจ็บ แม่เราไม่มีเซต skill กันมงกันหมอกด้วยแล้วก็ต้องรีบเข้าวงแบบด่วนๆนะครับคนดูและตอนนี้ผมก็ได้อ่า มาเก้า kill นะ มีอะไรหรือเปล่ามีแต่เกาะทรงเกาะสี่ป่ะคนดูดูดิ มา คนเหลือสิบสี่คนนะ บอกได้คำเดียวว่าเอ้ยข้างหน้ามีคน มันเห็นผมปะวะ มันน่าจะเห็นนะ เออผมว่าแม่งเห็นแล้วล่ะดูดิไอ้เชี่ยแม่งเอาปืนบอมมาหาผมเฉยว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้นะคนดูรีบเข้าวงด่วนๆนะดูดิวงโคตรแรงผมจะเข้าวงได้ปะเนี่ยเหมือนข้างหน้าจะมีคนด้วยนะตรงเบอร์หนึ่ง จังหวะนี้โอเคเฮ้ยเพื่อนเราโหดจัดว่ะเบอร์หนึ่งเอาเรื่องตอนนี้ปล่อยหนอนก่อนนะครับ ฮิวฮิวฮิว แล้วเหมือนจะมีคนโดดมาใหม่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นล่มจังหวะนี้เรียบร้อยดาว สวยเฮ้ยมีคนคนดู เฮ้ยไอตัวนี้วิ่งมาชาร์จเลยเหรอมาดิมาดิเจอเซตถึกพี่ไปหน่อยเป็นไง มาดิครับจังหวะนี้ก็เรียบร้อยหวานเจี๊ยบเว้ยคนดูวงแรงโอ้โหไม่ไหวว่ะคนดู โดนวงเรียบร้อย โอ้โหโดนวงบีบเรียบร้อยเลยคนดูยอมเลยอย่างนี้ยอมมอบไปเลยดีกว่าก็เส้นทางการรีวิวเซต skill ผมก็จบเพียงเท่านี้นะเรามาดูเบอร์หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับว่าเบอร์หนึ่งจะคว้าที่หนึ่งมาให้เราได้หรือเปล่านะคนดู ฝากเป็นกำลังใจให้เบอร์หนึ่งด้วยนะมา นี่ไงกดไลค์เลยนะเบอร์สองถึงกับกดไลค์เลยนะคนดูมาตอนนี้คนเหลือเจ็ดคนแล้วว่าคนดูดูดิเพื่อนเราก็เล่นเป็นอ่ากอซ่านะแล้วก็ปืนอะไรนะเขาเรียกว่าบีซอสหรือเปล่าไบซอนไบเซนอะไรเนี่ย แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะคนดู เดี๋ยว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 ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยไม่น่าจะช่วยได้นะเพราะว่าไอ้ตีหนึ่งนะน่าจะคลองตู้ไปเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราได้มากี่คิวแล้วเนี่ยหกคิว คนเหลือห้าคนสี่คนตีหนึ่งหรือเปล่าสามหนึ่งหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ยโดน เพื่อนโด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 นคืออะไรวะเพื่อนโดนว่าคนดู ตอนนี้มียาใหญ่ได้ทำการพันยาใหญ่ยังไง ยังไงบอกให้เล่นเซตถึกตามตามพี่ไม่เล่นเซตถึกตามพี่ไง เอ้ยวงบีบแล้วเพื่อนเข้าวงโอเคจังหวะนี้วิ่งมานะคุณดู แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคน จังหวะนี้เพื่อนเราเปิดด้วยปืนบีซอสเข้าไปแล้วเหมือนข้างหลังจะมีศัตรูเข้ามายังไงแบบนี้เรียบร้อย